สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะรักพันร็อกสี่รวมเพลงรักบาดลึกจากหัวใจคนร็อกนะครับ ก็จะมีวงบริษัทแลมเรโทสเปกโปเตโต้กาลาแฮงแมนแพนเค้กแล้วก็อินสติ้งนะครับ อันนี้เป็นโลโก้รักพันร็อกสี่นะฮะ ข้างล่างจะเป็นบ้านสีเขียวกับตึกสามสีเหมือนเดิม แล้วก็มีโลโก้ ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy Grammy Big เอ็ม จี เอ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ข้างบนซ้ายจะเป็นคำว่าคาราโอเกะเฉยๆนะครับ ข้างบนขวาก็จะเป็นคาราโอเกะรูปไมค์เป็นพื้นหลังสีส้มนะฮะ แต่มีสลักตัว เค ไว้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สันปกก็วิดีโอซีดีคาราโอเกะรักพันร็อกสี่เลขรหัสแผ่นเดือนปีที่จำหน่ายประมาณนี้นะครับ แต่นี้มันจอปกอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ อันนี้มีทั้งหมด สิบสี่ เพลงนะครับ คาราโอเกะรักพันร็อกสี่นะครับ อันนี้ก็มี เจ็ดศิลปินเหมือนเดิมนะฮะ เจ็ดวงร็อกเหมือนเดิมในอัลบั้มพันร็อกสี่นะครับ และมุมขวาจะเขียนว่า วี ซี ดี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ และดาราโอเกะนะฮะ สนุกทั้งร้อง สนุกทั้งเต้น โชว์ลีลาเด่นๆในโลกออนไลน์ อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดสติกเกอร์บังไว้นะครับ รายละเอียดก็จำนวน สิบสี่ เพลงผลิตวันที่ สิบสอง กันยายน ปี ห้าหนึ่ง จำหน่ายวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี ห้าหนึ่ง นะครับ สงวนเรื่อง สิบ ตุลาคม ปี ห้าหนึ่ง runtime ก็ ห้าสิบแปด นาที สามสิบสี่ วินาที ความดิจิตอลวิดีโอ เอ็ม พี วัน Capacity แล้วก็ วี ซี ดี คาราโอเกะวิธีใช้เพื่อชมและฟังสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีที่อยู่ของบริษัท เบอร์โทรต่างๆ แล้วก็มี copyright stamp นะครับ ส่วนใบอนุญาตจะเขียนว่ารักพันร็อกสี่ บริษัท จี เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน กทศูนย์ สอง แปด เก้า สาม ห้า หนึ่ง ผู้รับรองสำเนา อันนี้กรุงเทพหมึกสีน้ำเงินนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตแกะซีลก่อนนะครับ โอเค ผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก็คือ อันนี้บาร์โค้ดในตัวปกนะครับ เพราะว่าเป็นซองอ่ะเขาจะบังไว้นะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ลักษณะตัวแผ่นก็มีศิลปินทั้งหมด เจ็ด ศิลปินหรือ เจ็ด วงดนตรีนะฮะ แล้วก็มีแทร็กที่ หนึ่งถึงสิบสี่ บนขอบแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นโลโก้ วี ซี ดี Karaoke Home Karaoke บ้านสีเขียว Karaoke for Commercial ตึกสามสี แล้วก็มี Compact Digital Video เอ็ม จี เอ แล้วก็มีโลโก้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy อันนี้จะเขียนว่ารักพันร็อกสี่นะครับ เป็นโลโก้เหมือนกับปกหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัสแผ่นกับเลขใบอนุญาตนะครับ อันนี้ก็คือคำเตือนวิธีใช้บ้านสีเขียวกับตึกสามสีประมาณนี้นะฮะแล้วมี copyright stamp ส่วนตรงนี้จะเป็นวิธีการใช้บ้านสีเขียวกับตึกสามสีในปกนะฮะ ว่ามันใช้ได้กับอะไรบ้าง อันนี้คือลิงโทนทั้งหมดของเพลงว่ามีอะไรบ้างนะคะเขามีให้โหลด แล้วก็มีวิธีการดาวน์โหลดของแต่ละค่ายด้วยว่ามีอะไร ก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็คือชื่อเพลงใครเป็นคนเรียบเรียงเพลงนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะฮะก็มี อันนี้คือช่วงแรกก็คือเพลงอะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ศิลปิน แล้วก็อัลบั้มจากของอะไรคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครเขาเรียงประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีรูปภาพแกลเลอรี่ของศิลปินต่างๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง PeeMovieDisc MylifeForever ครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ